ดี ที่กลุ่มเครือข่าย ราษฎรนักเขียน กวีศิลปินประชาธิปไตยนะครับ
ใจมาจากไหน เฮ้ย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  ตาดีนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตาดีนะมึงไล่คนละคนทำไม
ครับก็
คนทำไมเหี้ย
เป็นความอัดอั้นตันใจของพี่น้อง ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับ
มึงไม่ไล่คนมึง มึงไล่คนละคนทำไมมึงไล่คนกูทำไม ไล่กูทำไม
ครับวันนี้เราก็จะมาเปิดตัว นิตยสาร ดีแมกกาซีนนะครับของกลุ่มเครือข่าย กวีศิลปินประชาธิปไตยนะครับอีกสักครู่นี้ เราจะ เชิญแกนนำแท็กซี่นะครับมาทำพิธีตัดริบบิ้นเปิดตัวหนังสือของเรานะครับแต่ว่า ก่อนที่จะ เอาริบบิ้นมาขึงไว้แล้วเดี๋ยวเราจะให้แกนนำแท็กซี่ มาเปิดตัวหนังสือของเรานะครับเพราะหนังสือของเราเป็นหนังสือของคนรากหญ้า นะครับ ก่อนอื่นก็ขออ่าน คำแถลงการในวาระร่วมรำลึก 24 มิถุนายน 2475 นะครับจากเครือข่ายราษฎรนักเขียนศิลปินประชาธิปไตย รำลึก 24 มิถุนา ปี 2475 เปิดฟ้าใหม่ คณะราษฎรสร้างประชาธิปไตย จารึกไว้ใจประชาย้ำอย่าลืม ต้องย้ำอย่าลืมนะครับเพราะว่าพวกอำมาตย์มันลบประวัติศาสตร์ตรงนี้ไป นะครับ 78 ปีของประชาธิปไตยไทยหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง เราได้ประจักษ์แล้วว่าประชาธิปไตยไทยยังไม่ได้มีความหมายตรงตามถ้อยคำหรือตรงตามระบอบการเมืองมาตรฐานเยี่ยงนานาอารยประเทศ คือประชาชนยังไม่ได้มีอำนาจเป็นใหญ่อย่างแท้จริง แต่อำนาจเป็นใหญ่อยู่ในมือของกลุ่มอภิสิทธิชนอย่างแนบเนียน คณะราษฎรเคยประกาศไว้อย่างห้าวหาญว่า แผ่นดินนี้เป็นของประชาชน ไม่ใช่เป็นของอภิสิทธิชน แต่เกือบ 80 ปีผ่านไปแล้ว ประชาชนยังต้องอยู่บนแผ่นดินนี้อย่างขาดแคลนสิทธิ แทบไม่มีเสรีภาพ ความจริงหลายๆอย่างในทางการเมืองพูดไม่ได้ถ้าพูดแล้วคุณต้องติดคุก ด้วยอำนาจคุกตารางตุลาการกองทัพ นะครับ และกฎหมายล้าหลังหลายฉบับเช่นกฎหมาย พรกความมั่นคงต่างๆนะครับรวมทั้งกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่งทำให้นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหลายคน บัดนี้ต้องไปอยู่ในคุก นักเขียนหลายคนก็มีคดีค้างอยู่ในโรงในศาล เช่นอาจารย์สศิวรักษ์คุณบัณฑิตอานิยานะครับเรื่องนี้หาอ่านได้ในดีแมกกาซีน แทบไม่มีเสรีภาพและไม่มีความเสมอภาค ประชาชนถูกดูแคลน หมิ่นหยามว่าอยู่ในภาวะโง่จนเจ็บ อำนาจทางการเมืองของประชาชนไม่ได้รับการยอมรับนะครับเมื่อเสียงส่วนใหญ่ แสดงประชามติออกมาแล้วก็ถูกโค่นล้มด้วยอำนาจเผด็จการโดยรถถังโดย กองทัพนะครับ บางส่วน ถึงวันนี้ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2552 ความเป็นจริงที่เราได้ประจักษ์ใหม่นี้ก็คือ มวลมหาประชาชน มีความตื่นตัว ตระหนักในอำนาจอธิปไตยของตน ตระหนักในความเป็นเจ้าของแผ่นดินอย่างแท้จริง นับเป็นสถานการณ์ดียิ่งและทำให้เจตนารมณ์ของคณะราษฎร ที่เคยประกาศไว้ในยามย่ำรุ่ง 24 มิถุนายน 2475 ใกล้ความจริงยิ่งขึ้น พวกเราเครือข่ายราษฎรนักเขียนศิลปินประชาธิปไตยจึงขอสนับสนุนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า เพื่อสื่อสารเจตนา ของคณะราษฎร ในการปฏิวัติประชาธิปไตยประเทศไทย ให้เป็นจริงให้ได้ เราต้องปฏิวัติประชาธิปไตยไทยให้เป็นจริงให้ได้ รำลึก 24 มิถุนา ปี 2552 ต้องสู้ใหม่ ผนึกกำลังพี่น้องของประชาชนไทย ปฏิวัติประชาธิปไตยให้เป็นจริง ขอเชิญคุณอุทัย แกนนำแท็กซี่นะครับ ช่วยมาทำพิธีเปิด หนังสือดีแมกกาซีนนะครับเล่ม ที่ระลึก
ไทยนี่มีในหนังสือด้วย
1 2 3ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ